เพื่อนๆเราไม่ได้มาซื้อขายพระครับ แต่เรามาเจอกับเซียนที่เด็กที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้เลยนะเซียนพระท่านหนึ่ง มาพบกับเขาเลยครับน้อง ชื่ออะไรครับ
รู้คุณ
น้องรู้คุณนะครับนี
นี่รู้จักกันทั้ง่ห้างเลยนะน้องอ่ะดังมากนะ
นี่คนเขารู้จักนี่ดังนะกำลังดังนะ
ถ้าเอาจริงๆผมเล่นคออะไรก็ได้ที่มีกำไรผมเล่นหมดอะ ลุงเขาห้องไว้เป็นกรบิดอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
แล้วเหมือนกรมันไม่แน่น
ไปขโมยพระ
อ่า
ใช่
ไหนไหนน้องทำคิ้วแบบจ้อข้างทำได้ไหม ถอดมาโชว์หน่อยที่น้อง
เออ พระในคอ
มีติดที่คอ
อ่า นี่นี่นี่น้องรู้คุณซื้ออะรุ่นเนี้ย จะดูตรงไหน
อ่า
ผมดูก็ บางคนเขาก็บอกว่าเอ่ออาจารย์ของพี่เล่น
อืม
ครับ
สายนั้น
อ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าไม่ต้องดูอะไรเลยก็ดูแค่ปิ้นหน้าปิ้นหลัง
อ่า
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 แต่ผมก็ดูจุดตำหนิด้วยก็คือตรงคางมันจะเป็นสามเหลี่ยม
สวัสดีครับ มาพบกับผมเฉินรังเทพครับ และท่าน
สวัสดีครับ
รัฐมนตรีกระทรวงการคลังพลรังเทพ และก็เดอะจอขอเดอะร็อกอีกสักที นี
ไม่เห็นกระเทียมได้ไงวะ
่ วันนี้นะฮะเพื่อนๆเราไม่ได้มาซื้อขายพระครับ แต่เรามาเจอกับเซียนที่เด็กที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้เลยนะเซียนพระท่านหนึ่งนะฮะมาพบกับเขาเลยครับน้อง ชื่ออะไรครับ
รู้คุณ
น้องรู้คุณนะครับนี
นี่รู้จักกันทั้ง่ห้างเลยนะน้องอ่ะดังมากนะ
นี่คนเขารู้จักนี่ดังนะกำลังดังนะ เห็น
ทั้งห้างเลยนะ
ไม่ดัง
เห็นเห็นเห็นเมื่อกี้มาเดินมายืนเกาะตู้ลังเทพอยู่อ่าทำไมน้องรู้คุณทำไมทำไมมายืนยืนเกาะตู้ลังเทพมาทำอะไรครับ
ใช่ครับ เอ่อชอบผลงานพี่เฉินด้วยแล้วก็ติดตามพี่อยู่ในช่อง YouTube ใช่
จริงเหรอฮะ แล้วทำไมชอบพี่อ่ะ
เอ่อ
หรือว่าพี่ร้องเพลงญี่ปุ่นเพราะ
ใช่ใช่ใช่
นะหรือว่าอยากหรือว่าอยากจะฟัง
พี่ร้องเพลงญี่ปุ่นเพราะ เออไม่ต้องฟังก็ได้พี่
<laughs> แล้ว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 รู้จักเดอะจอไหม
รู้จักครับ
เออรู้จักท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังไหม
เพิ่งรู้จักเราเนี่ยแหละ
เออเพิ่งรู้จักไงเออเป็นไงร้านลังเทพมันเป็นยังไงในสายตาของน้องรู้คุณก่อนอะ
รู้จัก ใหญ่โตมโหฬาร
โอ้โห
เอาใหญ่โตเหรอไม่แล้วพวกพี่เป็นยังไงเล่นพระเป็นยังไงในสายตาของเรา
โอ้
ก็เล่นพระดีแท้แน่นอนผิวเดิมไม่มีทำไม่มีผิวใหม่
อ๋อแล้วรู้ได้ไงอ่ะแล้วรู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไง
นี่เขาตามใน YouTube ไง
อ๋อ
อ่า
เล่นเฟซได้ไหมเล่นเฟซไหม
เฟซก็เล่น
เป็นก็เล่นอ้าวแล้วไม่เป็นเพื่อนพี่เลย
ต่อ เป็นไหม
ยังไม่ได้เพื่อน
อ่าเดี๋ยวมา add เดี๋ยวมา
อ้าว
add พวกพี่เป็นเพื่อน
ได้ได้
อ่าเดี๋ยว
แล้ว
อ <coughs> ย่าไปกดเดี๋ยว
แล้วพี่
add พี่เขานะอย่าไปกดไลค์กดแชร์นะดูแล้วก็ผ่านไป
ป่วย
อย่าไปแชร์อย่าไปแชร์
<laughs> ต้องอวยด้วยไงอ่าไม่แล้วเอางี้อยากจะสัมภาษณ์น้องรู้คุณหน่อยว่า
อย่าไปอวย
เอ๊ะทำไมน้องเนี่ยอายุสิบสามเนี่ยเขาก็เล่นลูกแก้วเล่นไพ่เขี่ยกันป่ะหรือว่าไอ้ยุคนี้มันต้องไปเล่นเกม
<laughs> อ่า ใช่ใช่ใช่
ติดเกมติดเตะฟุตบอลเล่นอะไรทำไมอยู่ๆมาชอบพระเครื่อง
อ่าอ่า
อืมผมเล่นตามลุงครับลุงผมเขาเล่นพระ ใช่พ่อก็เลยบอกให้ดูลุงไว้เป็นตัวอย่าง
แล้วเล่นพระมากี่ปีแล้ว
น่าจะเกือบเกือบปีแล้วมั้งพี่น่าจะหรือไม่ก็ประมาณปีหนึ่งได้มั้งพี่
เกือบเกือบปีก็ประมาณ ประมาณปีบวกลบอะแหละ
ได้ได้
น้องอยู่แถวไหนเนี่ยอยู่แถวไหน
ตอน เออบ้านอยู่แถวไหนอะฮะ
ตอนนี้อ่านตอนนี้
เอ่อ ต้องวิ่งไปแถวไอ้เนี่ยพี่รัตนาธิเบศร์แล้วก็วิ่งขึ้นสะพานเจ็ด
อ๋อแถวนั้น
อ๋อ
สะพานเจ็ดแล้วก็
อ๋อ
แล้วน้องรู้คุณยังเรียนอยู่ป่ะ
เรียนเรียนอยู่พี่
เรียนเรียนน้องเรียนอยู่
เรียนเอาแล้ววันนี้มันมันมันไม่มันเป็นวันอังคารอะ
อันนี้เขาเรียนปรับพื้นฐานแต่เขาหมดหมดวันปรับพื้นฐานแล้ว
อ๋อมันช่วงปิดเทอมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนึกว่าโดดเรียนมา
<laughs> ก็ได้
นี่ถ้ากับอยู่แถวจรัญใช่ไหม
เออ
การไฟฟ้าจรัญใช่ไหมรังเจ็ด
เออผมอยู่แถวไม่ใช่พี่แถววัดเฉลิมพระเกียรติ
อ๋อวัดเฉลิมพระเกียรติ
อ๋ออยู่แถววัดเฉลิมก็อยู่แถวๆใกล้ๆดิ
อย่างนี้ก็ต้องมีวัดเฉลิมดิ
โอ้โหลำบากพี่
ทำไม
นี่
ดูไม่เป็น
อ๋อดูไม่เป็น
แล้วแล้วปกติน้องรู้คุณเนี่ยเล่นเล่นสายไหนบ้าง
ถ้าเอาจริงๆเลยผมเล่นคออะไรก็ได้ที่มีกำไรผมเล่นหมดอะ
อ่
อ้าว
แต่ถ้ายึดหลักก็พ่อแดง
า
อ่า
วัดเขาบันไดอิฐ
อันนี้คือที่ศรัทธาใช่ไหม
ศรัทธาสุดๆนะ
แต่ผมเคยเห็นเน้องเขาเล่นนะซื้อคุดใช่ไหมเลิกแล้วไม่เล่นแล้ว
อ่า
ใช่พี่เลิกแล้วเลิก
รออ๋อคุด
มันมันลำบาก
อ๋อ
อ๋อมันลำบาก
เล่นเหรียญ
แล้ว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 ทำไมเราถึงชื่นชอบพระล่ะถึงมาเล่นคือเล่นตามลุงแล้ว
อ่ะ
เล่นตามลุงครับใช่ใช่ครับพี่
แล้วอินน่ะเหรอ อ๋อ
ก็เริ่มซื้อแล้วก็ขายได้มันก็มีกำไร
เจอโดนเกไหม
ก็ก็เคยเก๊เก๊
รอ
อืม
อะไรครับเอาไปรับกันเลยครับ
อ๋อได้
อ่ะ คอนเทนต์ก็ต้องทำขายก็ต้องขาย
ใบรับประกันใบรับประกันนี้รับประกันพุทธคุณให้นะครับพี่
ยังไงครับ
นี่ครับถ้าสมมติถ้าเกิดโดนยิงแล้วตายเนี่ยเอามาคืนได้เลยครับพี่
คืนให้ใครมา
ผิด
อ้าวผิดอันอีก
คืนเลย ให้ใครคืน
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็คือลูกค้าหน้าร้านนะครับขอใบรับประกันครับอ่านี่ก็จะมีการซื้อขายกันสดๆร้อนๆนะฮะ
สดสดร้อนๆเลย
อ่าก็อ่ามาถามนะน้องรู้คุณต่อก็คือว่า ก็คือสนใจพระเครื่องตามคุณลุง
ครับพี่
แล้วก็เริ่มมาศรัทธาพระแล้วแล้วแล้วทำไมถึงขึ้นมาบนพันทิพย์
เอ่อเริ่มก็
ต้องถามว่าเดินที่ไหนก่อนอ่าเดินที่ไหนก่อน
อืมอ่าไปเดินที่ไหนก่อน
ผมเดินสนามแถวแถวแถวบ้านเนี่ยแถวแถววัดพุทธ
อ๋อวัดพุทธวัดพุทธอ่า
สนามแรกที่เดินเนี่ยแถวไหน
เป็นสนามแบบตามตลาดปกติเลยพี่แบบเขาวางข้างทางฟุตบาทอะไรเงี้ย
อ๋อตลาด
แล้วก็คนรู้จักอะไรเงี้ยผมก็
อ๋อ
อ่า
เริ่มเริ่มจากว่าชอบเล่นเพราะว่า
อืม
ลุงเขาห้องเขาเป็นกรบิดอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าอ่า
แล้วเหมือนกรมันไม่แน่น
ไปขโมยพระ
อ่า
ใช่งัด
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้
เฮ้ยจอโอ้
ย
เฮ้ยอ้อ
ย
คิดยังไงอ่ะ
อาใจเย็นใจเย็นนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ใจเย็น น้อง
อ้าว
นั่งก่อนนั่งก่อน
ใจเย็น
โอ
เออ
้
เดี๋ยวสมทบทุนค่าผู้หญิง
จอจอจออย่าทำเด็กนะจออย่าทำเด็กนะ
เดี๋ยวสมทบทุนค่าผู้หญิง
เดี๋ยวสมทบทุนค่าผู้หญิง
นี่ นี่พูดเหมือนผู้ใหญ่เลยเนี่ย อ่ะต่อก็จากนั้นมาก็เลยเริ่มสนใจแล้วเดินตลาดมาทุกที่หรอมั้ง
ก็ไม่ไม่ไม่ทุกที่เลย
เริ่มที่มาที่นี่เลย
แล้วแล้วแล้วทำไมถึงมาพันทิพย์
เอ่อพ่อเขาเอาพระของลุงมาปล่อยครับ
อ๋อก็เลยตามลุงเข้ามา
อ๋อ
ใช่ใช่
เดี๋ยวได้ขายได้ไหมวันนั้นขายได้ไหม
อ่า
วันนี้เหรอ
วันนั้นวันนั้นที่มา
วันนั้นก็ขายขายได้ครับ
ขายได้ฮะ
อ่าเอาอะไรมาปล่อยวันนั้นเล่าให้ฟังหน่อย
อ่า เอามาปล่อยก่อน
อืม จำถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น
เอาไปแล้วผ่านไป
ปล่อยได้เงินเท่าไหร่ตอนนั้น
อ่ะ
ประมาณหกหมื่นกว่า
โอ้
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพระมันปล่อยได้
เออมันได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าได้ตังค์แล้วก็รู้สึกว่าที่พันทิพย์เนี่ย อ่าพอเริ่มมาสนใจก็มีเซียนดังๆหลายคนอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นมาคนเดียวไม่ไม่กลัวเลยเหมือนโหแบบน่ากลัว
ใช่ ตอนแรกตอนแรกก็กลัวตอนแรกแบบไม่กล้าเดิน
รังสีอำมหิตอะไรเงี้ย อ่า
ตอนแรกเดินเนี่ยเขาจะบอกน้องมีพระอะไรมาดูบ้าง
กล้าไหม อ่า
ใช่แต่แบบคนบางคนเขาไม่ได้เรียกผมก็จะเดิน
ใช่ไหม
อ่า
แบบ ทำไมมัน
อ่า
อะไรขนาดนี้ผมก็เลยแบบต้องเรียกพ่อ
อ่ากลัวไหมกลัวไหม
ก็มันก็แค่แบบตื่นเต้นนะพี่มันไม่ค่อยกล้า
อ๋อ
อ่า
เข้าไปดูพระร้านเขาผมก็เลยให้พ่อมาเดินด้วยจนเริ่มรู้จักตู้วิโรจน์พงษ์บัญชรเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มานั่งแล้วก็เริ่ม
เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มรู้จัก
เริ่มคุยคุยกับพวกพี่ๆพวกเนี้ย
อ่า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 
ก็เลยเดินคนเดียวได้แล้วไม่ไม่ค่อยกลัวอะไรแล้ว
แล้วมาเกือบทุกวันเลยปะเนี่ย
เอาไว้
ก็แล้วแต่อารมณ์อะพี่อยากมาก็มา
โอ้โหเดี๋ยว
อืมแล้วก็คือมาก็คือมาซื้อมาซื้อมาขาย
เฮ้ยเอาเฮ้ย
จอทำอะไรไปสอนเขายักคิ้วอีกไหนไหนต้องทำคิ้วแบบจอข้างหนึ่งทำได้ไหม
เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย
ไอ้ไหนไหนต้องทำคู่ดิอ่ะเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามนี่ เฮ้ยเดี๋ยวต้องเอาภาพนี้เป็นปกไว้เด็
อ่ะ
ก็ก็
พระองค์แรกถามพระองค์แรกก่อนองค์แรกที่เช่าก่อนเลยเช่าอะไรกันต้องจำได้
อ่ะ
เป็นเหรียญจังหวัดนนท์นะพี่ย่อย
รอกำไรไหม
อืมเหรียญย่อยๆ
ๆไม่ไม่ได้กำไรนะพี่แต่มันกำไรจากขโมยพระลุงไป
อ๋อ
คือ
ขายขโมยพระลุงไปขาย
คือขโมยแล้วก็เอาไปขายได้เท่า
อ๋อ
ใช่
ไหร่ก็คือนั่นแหละเป็นกำไรของเรา
ใช่ครับพี่
อ๋อ
แล้วก็ไม่รู้ราคา
ใช่
นี่พอลุงดูคลิปนี้จะโดนลุงตบไป
เออ
รู้นานแล้วพี่โดนถีบไปแล้วรอบนึง
แล้วแล้วเอาอะไรขโมยมาขายจำได้ไหม คร่าวๆโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เยอะอะ
มันก็เป็นสิบเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ไม่มีชื่อพี่โย่งเหรอต้องมีพี่โย่งเลยนะไอ้พวกขโมยพระเนี่ย
เอางี้ เออเสียดายมากเลย
เออพี่โย่งพี่จ๊อบเงี้ยเอออาโอ่งเงี้ย
อาโอ่งไม่มา คือพูดง่ายๆว่าน้องรู้คุณเนี่ยน่าจะขโมยพระเนี่ยอายุสิบสองแล้วตอนนี้ก็สิบสามแล้ว
อ่า
ใช่ใช่
อ่าเพราะ
เดี๋ยว
แต่เริ่มชอบตั้งแต่ตอนสิบกว่าขวบพี่ก็
จาก
เอ้ย
อ๋อ
ขโมยมาตั้งแต่ตอนนั้น
อาอาโอ่งอะขโมยแล้วไปซื้อเกมอันนี้ขโมยไปทำอะไร
อ่าใช่ ขโมยไปซื้ออะไร
ขโมยแล้วก็มากินเอาไว้ใช้กินข้าวแล้วก็ซื้อพระเนี่ยพี่ซื้อเหรียญ
โอ้ยนี่มันมีประโยชน์ไม่เหมือนอาโอ่งไอ้หาไม่ซื้อเกมเพย์
อ๋อไม่เหมือนอาโอ่งนะแม่งซื้อเกมอย่างเดียวเลยหมดตังค์
เออซื้อเกมเพย์ซื้อเกมเพย์
ก็ ก็คือน้องรู้คุณเนี่ยอ่าเริ่มขโมยเนี่ยสิบสองแต่ว่าเริ่มซื้อขายปล่อยพระตอนสิบสาม
ใช่ใช่
ใช่ไหมซึ่งถือว่าก็เป็นเซียนเด็ก
ก็คือ
อ่า
ผมขโมยตอนนั้นยังไม่ได้ชอบจริงจังพี่ตอนสิบกว่าขวบก็ขโมยแล้วก็ขายไปขายมาได้
ที่สุดเลยนะ อ่า
ขโมยแล้วขายไปขโมยใคร
ตังค์ ขโมยลุงเนี่ย
อ๋อขโมยลุง
ขโมยลุงนะ
แล้วก็ขายไปขายไปขายไปเรื่อยๆจับได้พี่แล้วก็เปลี่ยนกลอนประตูห้องเลยแล้วก็เปลี่ยนกลอนประตูห้องเลยไป
แล้วลุงตอนหลังก็จับได้ไหม
อ๋อ
เขาเปลี่ยนเป็นแบบไอ้นี่เลยพี่แบบกำไม่ได้เลยใช้แบบกุญแจไขล็อกอย่างเดียว แล้วก็เข้าไปเอาไม่ได้พี่
อ๋อ
อ่า
มามาชอบจริงๆก็จริงจังตอนปลายสิบสองเนี่ยพี่สิบสองกว่า
อืมแล้วแล้วตอนหลังนี่ก็ดูพวก YouTube ใช่ไหม
ๆใช่
ดู YouTube แล้วก็เห็นเซียนหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ ใช่แล้วก็อยู่ตามพวกเซียนๆเขาเนี่ย
เออแล้วตอนแรกเห็นพวกพี่ในกลุ่มรังเทพเนี่ยรู้สึกว่าฮาไหม
อ่า
นะไม่เหมือนไม่เหมือนเซียนใช่ไหม
ผม ไม่ค่อยเหมือนอะไร
รู้สึกว่าอะอารมณ์อะเด็กอะพอเวลาเห็นพวกเราอะพี่จะรู้สึกว่า <laughs> พวกนี้ตลก
ใช่
จะอยากมาแสดงว่าอาจจะ
ใช่
ไม่เก่งใช่ไหมไม่เก่งใช่ไหมไม่เก่งอะไรฮะ
ไม่เก่งไม่เก่ง
อาจจะอยากมาหลายครั้งแล้วแต่ว่าไม่เจอหรือเปล่าร้านร้านร้านนี้ปิดบ่อย
ใช่ ใช่
ใช่ไหมเพราะพวกพี่รวยไม่ค่อยเปิดร้านหรอก
ก็เลย ใช่ใช้ไม่หมดก็เลยไปโอเชียนใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยนี่แสดงว่าติดตาม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
จอนี่ขู่อืม
นี่
แสดงว่านี่น่าจะหัวโจก
นี่ผมบอกโอ้ไอ้จ๋อเขาฉายาระเบียงน้ำนะ
โอ้ย
นี่ระเบียงนะระเบียงเห็นระเบียงไหมเห็นระเบียงไหมตามระเบียงอ่ะนี่นะครับระเบียง
เออ
อุ้ยนี่
ไม่น้องรู้คุณแล้ว
ตัวตึงเลย
ตอนนี้เรียนชั้นอะไรละ
มอนมอนหนึ่งครับพี่เพิ่งขึ้นมอนหนึ่ง
มหนึ่งเพิ่งขึ้นมหนึ่ง
ใช่
อ๋อแล้วอนาคตเนี่ย <coughs> ถ้าเรียนจบคิดว่าอยากเป็นเซียนพระไหม
ติดพระแน่
ก็ทำต่อไปเรื่อยๆใช่
อืมเพราะว่ามันได้เงินง่าย คือเอาจริงคือ มันได้เงินง่ายถ้าถ้าเราเล่นพระถูกทางเล่นพระแท้ใช่ไหม
ถ้าเล่นพระแท้ใช่ใช่พี่
เงินเดือนเนี่ยมากกว่าปริญญาตรีอีกนะ
ใช่ใช่
หมายถึงว่าเงินเงินเนี่ยต่อเดือนเนี่ยมันจะได้มากกว่าปริญญาตรี
เงินมัน มันได้มากกว่าเยอะเยอะเลยครับพี่
อันนี้คือบางคนไม่รู้คือเหมือนอย่างเดย์อย่างเงี้ยก็เล่นได้ประมาณเฮ้ยเดย์นี่เล่นพอๆกับน้องเขาเลยนะเล่นพระ
ปีปีปีนิดๆปีเดี๋ยวแต่แต่พี่เดย์อายุเท่าไหร่
เออ นี่พี่เดย์ก็เล่นปีนิดๆนี่ พี่เดย์ยี่สิบกว่าแล้วยี่สิบหกแต่ว่าพี่เดย์เนี่ยเขาเล่นปีนิดๆเนี่ยจากเมื่อก่อนเนี่ยเขาเกี่ยชีพอะเดย์
ยี่สิบหก ยี่สิบหก อ่า โอ้เยอะ โอ้เยอะเยอะครับ
เยอะ นี่มันเล่นพระเนี่ยประมาณปีหนึ่งยังไม่ถึงปีดีมันซื้อบ้านแล้วนะเห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าเล่นถูกทาง
อ่า
ใช่
เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวอีกหน่อยรู้คุณน่ะเล่นพระถ้าถูกทางเดี๋ยวอีกหน่อยก็มีเมียแล้วก็เปย์เมีย
อันน้อง
อ้าว
ใช่แต่น้องเขาไม่ซื้อบ้านนะ
อ่า
น้องจะซื้อโอเชียน
โอเชียนเลยเหรอ
อ่าใช่
ครับรู้จักไหมที่พี่ถามจริงนะโอเชียน
ซื้อทำไม รู้จัก
รู้จักเหรอ
คืออะไร
ที่เที่ยว
คืออะไร เที่ยวอะไร
ที่เที่ยวอะไร
นี่
นี่ได้ยินมาจากในคอนเทนต์พวกพี่ป่ะเนี่ย
เออของผมมีแก๊งอยู่เที่ยวเมื่อกี้นะ
อ๋อ
โอ้โหตายแล้วมึงเอ้ยไก่วะเนี่ย
ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวต้องดูดดูดคำนิดนึง
กูว่าอะไรเละแน่เลย
แต่ก็คือมาเจอพวกพี่แล้วรู้สึกเป็นยังไง
ก็ตลกตลกอยู่
มาแล้วมันเป็นยังไง ตลกใช่ไหมคืออยากเจออยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่มาก็มาหลายครั้ง
แต่ไม่ร้านพี่ไม่เปิดมั่งหรือไม่มีคนมั่งอะไรอย่างเงี้ยเจอแต่ใครเจอแต่พี่สันป่ะ
ไม่เปิด ไม่เจอเลย
ไม่เจอใครเลย
ไม่เจอใครปิดไงเราปิดไงแล้วเราจะมาแค่อังคารกับศุกร์
อ่า
เจอเจอแต่เจอแต่เด็กมันจุกนั่งเล่นอยู่ตรงนี้
ส่วน อ๋อเจอแต่เด็กมานั่งเล่นอยู่แถวนี้อ่าส่วนใหญ่พี่จะเข้าอ่ะทุกวันอังคารเพราะพี่อ่ะอยู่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 ต่างจังหวัด
ใช่ อืม
ไม่แล้วพระเราไม่ให้สายน้องด้วยไงน้องเขาเล่นสายเออไม่ให้สายน้อง
เออใช่ใช่ ไหนลองขอดูพระของของของน้องเอ้ยใจเย็นจอใจเย็น
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอย่าไปจับ
หยิบเลยหยิบเลย
จอเบาๆ
นมน้องเขานะเว้ย
เออไหนอ่ะไหนไหนถอดถอดมาโชว์หน่อยสิน้อง
อ่ะไหนขอดูหน่อยเออ พระในคอ
มีแต่ที่คอ
อ่านี่นี่นี่อวดหน่อยอวดหน่อย
โอ้ยมีเล่มทองแล้วอะไม่ธรรมดา
นี่อันนี้เลยนี่นี่รุ่นอะไรแนะนำ
ดูดิ
อันนี้เหรียญแม่ทัพปีหนึ่งหนึ่งครับพี่
หน่อยครับ นี่นะฮะ
ดูยังไงครับแต่เหรียญนี้
เออเหรียญรุ่นนี้เขาจะ
ต้องดูตรงไหน
เวลาน้อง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 รู้คุณซื้ออะรุ่นเนี้ยจะดูตรงไหน
อ่ะ
ผมดูก็ บางคนเขาก็บอกว่าเอ่ออาจารย์ของพี่เล่น
อืม
ครับ
สายนะ
อ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าไม่ต้องดูเลยเลยก็ดูแค่ปิ้นหน้าปิ้นหลัง
อ่า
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 แต่ผมก็ดูจุดตำหนิด้วยก็คือตรงคางมันจะเป็นสามเหลี่ยมเลย
อ๋
นี่อะไร
แล้วก็
อ
อีกครับอีกโอ้โห
ตรงมุมตรงนี้มันจะมีติ่งเล็กๆติ่งหนึ่งแล้วก็
อ่า
อ๋อ
ตรงช่อชัยพฤกษ์มันจะมีเส้นเอียงมา
เอ้ยไม่ธรรมดานะ
โอ้โห
เอียง
อ่าแล้ว
ไหนไหนขอดูหน่อยครับไหนขอดูที่น้องบอกอ่ะ
เอ้ยอันนี้หลวงปู่โต๊ะเนี่ย
ใช่พี่
อันนี้หลวงปู่โต๊ะพิมพ์คะแนนยันตื้นนี่อ่า นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคุณแม่เอ๊ะอันนี้เคลือบแล็กมาด้วยปะ
ใช่ครับ ใช่ใช่พี่
อ่า
คุณกลาง
อันนี้พิมพ์กลางเคลือบแล็กมานะฮะและอันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรนี่พี่ไม่รู้จัก
อันนี้พ่อป่องนวดมานาพี่ลูกศิษย์พ่อเที่ยง
อ๋อลูกศิษย์หลวงพ่อเที่ยง
เป็นลูกลูกพ่อเที่ยงเลย
เออชอบสายเหนียวด้วยเหรอ
ใส่เหนียวเหนียวก็ชอบ
เอ๊ะเอ๊ะตรงนี้ตรงนี้หายไปไหนองค์นึงเนี่ย
เออเนี่ยสายเดียวหมดเลย
ขายไปแล้วเหรอ
เออ ไม่ไม่ใช่
อ่า ก็คืออันนี้ก็คือเป็นพระที่ศรัทธาที่น้องน้องรู้คุณศรัทธาใช่ไหมอ๋อเนี่ยแล้วก็
ใช่ใช่
อันนี้
รวมรวมหลวงพ่อแดงด้วย
แล้วทองนี่ดูไงอ่ะ ทองดูไง
ทอง
ทองแท้ไม่แท้ดูไงอ่ะ
ไม่ไม่รู้
อ้าว
นี่พี่มีเทคนิคในการดูพระแบบง่ายๆน้องรู้คุณ
อ่ะ
เนี่ยเวลาเวลาสมมติว่าเวลาเราจะดูแท้เก๊นะ
ยังไง
ครับ
เราจับขึ้นมานะแล้วเราก็กำไว้ในมือแล้วเราก็หลับตา
เออเอ้ยนี่มันก็คืบด้วยมันต้องคืบทีละคืบทีละคืบเออเวียนบนเวียนบน
อ่าแล้วเราก็หลับตา แล้วถ้าแล้ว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 ถ้าสักพักหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่ามันร้อนเนี่ยมือเรามันจะวิ่งอย่างนี้
อ่า อ่า เออ
อันนี้แท้เลยอันนี้เขาเรียกว่าจับพลัง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิมาดิ
มานี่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 
เข้ามานี่เลย
มาให้อายเด็กมาให้อายเด็กมามามานี่ก็เหมือนกัน
มานี่เลย นี่ นี่อาโอ่งสุไหงโกลก
เอ้ยหนูเอาโดเรมอนมาขายเหรอ
อันนี้เหมือนกันขโมยขโมยเหมือนกันอันนี้ขโมยเหมือนกัน
นี่เขาเป็นเป็นเป็นเซียน
เหรอ
เป็นเซียนเด็กอายุสิบสามเอง
อ่า
เหรอ
นี่กำลังดังในโลกโซเชียลเลย
จริง
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อรู้คุณ
นี่นี่ดูดูดูพระเขานี่แล้วประวัติคล้ายคุณเลยนะ
ทำไมอ่ะ
คือไปงัดห้องลุงขโมยพระไปขาย
อ๋อนี่พี่ไม่ได้กันงัดพี่เปิดเข้าไปเลย
เออ
อันนี้ขโมยใครของพี่พี่ขโมยใคร
ขโมยพ่อขโมยแม่
ขโมย
ไม่รู้ของใครวางอยู่ว่างก็หยิบมาเลย
แล้วก็อันนี้คือเขาขโมยเสร็จเขาไปซื้อเครื่องเกมเครื่องเพย์
เออ
อ๋อ
แต่นี่เขาไปซื้อพระมาลงทุนต่อ
เออเอาไปไงอายไหมนี่ความคิด
ดูความคิดดิแล้วแล้วตอนที่คุณขโมยพระคุณอายุเท่าไหร่
อุ้ยนั้นยี่สิบแล้วมั้ง
ยี่สิบอันนี้สิบสอง
และ อันนั้นขโมยได้ตอนนั้นขโมยเอาไปขายได้เท่าไหร่
ห้าหมื่นกว่าบาท
ห้าหมื่นกว่าบาท
เออ
ทองตอนนั้นน่าจะประมาณห้าพันอ่ะ
น่า
ห้าหกพันเองอ่ะ
รู้จักคนนี้ไหม
อย่ารู้จักเลย
เอา
อาโอ่งรู้จักด้วยเว้ย
โอ้ นี
รู้จัก่อาโอ่งด้วยโอ้โหไม่ธรรมดา
นี่อยู่แถวไหนนี่อยู่แถวไหนเนี่ย
ผมอยู่แถววัดเฉลิมพระเกียรติ
วัดเฉลิมวัดเฉลิมเฉลิมพระเกียรตินี่ไง
เอ อ
เฉลิมพระเกียรติมีวัดเฉลิมไหม
มีว่ามีวัดเฉลิมเล่นวัดเฉลิม
ไม่เราอะมีวัดเฉลิมอัดน้องไหมน้องสมเด็จ
ไม่มีมีน้องสมเด็จโต
รู้จักไหมน้องสมเด็จโต
นี่พาพี่
รู้จักปะ นี่นี่ประวัติไหนไหนอะไร
เขาเล่นพักพักกุด้วย
โอ้ รู้จักไหมเนี่ย
อยากว่ามีเอามาส่งพี่อย่างเงี้ยไอ้พวกเมดินเมดินอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ค่อยรู้จัก
ดีแล้วน้องอย่าไปเล่นเลย
เออ
เล่นแล้วไม่รวย
จะเล่นแล้วไม่รวยเล่นแล้วไม่ได้ขาดทุน
เฮ้ยเราอย่าไปพูดอย่างนั้นวันนี้พอสังเขปเพื่อนๆก็เราอยากใช่เรา
นี่สังเกตวะเนี่ย
ว่าไง
อยากให้เราอยากให้อ่าเพื่อนๆได้รู้จักเซียนน้อยอนาคตไกลซึ่งวันข้างหน้าเนี่ยหน้า
เอาแล้วกะพระอีกองค์ไปไหนอ่ะหรือมีแค่นั้น
เขาขายแดกไปแล้วไงพี่
อ๋อ
ซึ่งอนาคตไกลวันข้างหน้าเนี่ยอาจจะ
อ่า
ได้ชื่อเสียงเพราะว่าคนเราอ่ะพอเวลาเล่นเร็วอ่ะมันก็เป็นเร็ว
ใช่ไง
แล้วแล้วมันจะมีอนาคตที่เร็ว
นี่ตอนนี้เท่าไหร่สิบสี่
สิบสาม
สิบสาม
นี่ไงถึงบอกสิบสาม้
ตายแล วสิบสามโอ้ยซื้อขายแล้วอะ
เนี่ย ไหนน้องรู้คุณลองยืนหน่อยครับ
อ่ะ
เนี่ยตัวแค่เนี้ยจอลองยืนเทียบสิ
อ่ะ
เนี่ยตัวแค่เนี้ย
พี่อย่า
อะไรจอ
เนี่ย
ด้วย
อะไรจอ
เออ
นี่นี่
จออย่าจออย่าอย่าอย่า
จอใจเย็นก็ยังไงวันนี้
จอซอยอย่างเดียวเลยจอ
ก็ยังไง
องค์องค์นี้ขายไปเลี้ยงจอ
เอ๊ะจอนั่งก่อนจอนั่งก่อนจอนั่งก่อนนั่งก่อน
นี่ นี่
ก็ยังไงวันนี้พวกพี่กลุ่มรังเทพนะครับต้องขอบคุณน้องรู้คุณมากเลยที่ว่า
มาหาพี่พี่ได้ตลอดเลยนะ
มาหาพวกพี่ได้ตลอดนะทุกวันอังคารนะมามาหาจอได้นะ
อ่า อืม
ก็ อี พี นี้ก็ต้องขอบคุณน้องรู้คุณด้วยอุตส่าห์ให้เกียรติกลุ่มพวกเรานะครับก็วันนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรากลุ่มรังเทพด้วยนะครับวันนี้ตัวผมเฉินรังเทพ
สวัสดีครับ
พี่พลรังเทพอาโองสุไหงโกลก
สวัสดีครับ
น้องรู้คุณนะฮะแล้วก็เดอะจอขอเดอะร็อกสักที นี่อารู้คุณเดอะร็อกคู่
อ่ะ
นี่
เอ้
ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ย